นี่ค่ะทุกคน ไอ้เจ้าชี้มานอนให้แม่เกาพุงให้อีกแล้ว ดูเลยค่ะว่าความสบายของชูก้าเนี่ย มันสบายขนาดไหน ดูสิ มียืดด้วย มียืดด้วย อ่ะ ยืดขาด้วย ความสบายของชูก้านี่มันสบายจริงๆเลย มานอนให้คนนวดให้เนี่ย มานอนให้แม่นวดให้เนี่ย เจ้าชี้ เจ้าชูชี้ ดูจมูกหมู ดูจมูกหมู โอ้โห นอนหลับอะไร จมูกติงดิกดิก ดูตา เจ้าชูชีเอ้ย ตัวแสบ ขี้อ้อนก็ขี้อ้อนสุดๆ อันนี้คือหลังกินอิ่ม มานอนให้แม่เกาพุงให้ คือนางจะชอบให้แม่เกาพุง แล้วก็จะนอนแบบเนี้ย นอนแผ่อย่างเงี้ย นอนสบาย นวดเท้าให้ด้วย นวดเท้าให้ด้วย นวดมือ นวดหัว นวดเท้าข้างนี้ นวดมือข้างนี้ นวดเท้า ดูทุกคน สบายมากเลยเป็นชูก้า นอนสบาย อุ๊ย อุ๊ย มีตกใจด้วย มีตกใจด้วย ไอ้จมูกหมู ไอ้จมูกหมูสีชมพู หลับไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย จอมซนเอ้ย จอมซนของแม่ ตอนกลางคืนก็เห่า ตอนตีหนึ่งทุกวัน ไอ้เจ้าชี้ ดูหน้าตาตอนนอน ดูจมูกหมู สีชมพูเลย แล้วก็ดูพุง ใครอยากหยิกพุงชูชิก็มาหยิกได้เลยค่ะ เนี่ย ชูชิไม่ว่าหรอก ชูชินอนหลับเนี่ย <laughs>